เงาในคืนงานวัดจากรอยยิ้มของเด็กน้อย สู่ฝันร้ายตลอดชีวิต เสียงลำซิ่งก้องไปทั่วลาน ตลาดกลางแสงไฟกระพริบ สีสันสาดใส่ใบหน้าคนนับร้อยที่หลั่งไหล เข้ามาชมคอนเสิร์ตประจำปีที่อำเภอท่าภูงา ในหมู่ฝูงชนนั้น มีเด็กหญิงคนหนึ่งกำลังเต้นกระโดดอย่างร่าเริง เธอชื่อ น้องแก้ม เสื้อกันหนาวสีชมพูสด สะพายกระเป๋าเป็ดเหลืองสะพายข้าง ดวงตาของเธอเบิกกว้างมองเวทีราวกับโลกทั้งใบคือเวทมนต์ มือเล็กๆยังคงจับมือพ่อไว้แน่น หนูอยากดูให้จบก่อนนะครับพ่อ แต่ในเพียงเสี้ยววินาทีของความเผลอ มือเล็กๆนั้น หลุดจากฝ่ามือพ่อ ผู้คนเบียดเสียงดังลำโพงกรีดร้องด้วยเสียงกลองและเครื่องเป่า ไม่มีใครรู้ว่า วินาทีนั้นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย ฝั่งตรงข้ามของลานคอนเสิร์ตเงาหนึ่ง ยืนพิงเสาไฟเก่า สายตาจ้องมองฝูงชนเหมือนนักล่าที่ซุ่มรอเหยื่อ เขาชื่อ มนตรี หรือชื่อที่คนเร่ร่อนในละแวกเรียกกันเบาๆว่า พี่เป๋อ ใบหน้าเขายับย่นเหมือนผ่านแดด และฝนมาเป็นสิบปีริมฝีปาก มีรอยแผลแตก มือเต็มไปด้วยคราบดินและฝุ่น แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ท่าทางสกปรกนั่น แต่คือแววตา แววตาที่เหมือนว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่กัดกินอยู่ข้างใน เขามองเด็กหญิงนั่นเหมือนคนเจอของเล่นที่ตกจากชั้นวาง แล้วก็เดินเข้าไป หนูหลงเหรอลูกลุงจะพาไปหาพ่อนะ เดินตามลุงมา เสียงของเขานุ่มและเรียบเย็น เหมือนลมกลางคืนมือใหญ่ แต่หลังน้องแก้มเบาๆราวกับคนใจดี แต่ใครจะรู้ว่า นั่นคือมือของปีศาจ มนตรีพาเธอเดินลัดเลาะออกไปทางหลังตลาด ผ่านซอยแคบๆที่มีแต่เงา ลึกขึ้นเรื่อยๆ เงียบขึ้นเรื่อยๆ น้องแก้มหันมามองรอบตัว ลุงครับ ทางนี้มันมืด หนูกลัวครับ ไม่มีคำตอบมีแค่เสียงฝีเท้า และเสียงหอบลมหายใจจากร่างผู้ใหญ่ที่เริ่มเปลี่ยนไป มนตรีหยุดเดินเข่าหันกลับมา ดวงตาวาวโรดมือเริ่มสั่นดวงหน้าเหยียดยิ้มแปลกประหลาด เขาคว้าคอเสื้อเธอขึ้นอย่างแรง เสียงกรีดร้องของเด็กหญิงแหลมบาด ลมหายใจของคืนเดือนมืด เธอดิ้นร้องมือปัดป่าย แต่ไม่มีใครได้ยินไม่มีใครมา มือของมนตรีบีบลงแน่นขึ้นเรื่อยๆเสียงหอบ สลับกับเสียงหัวเราะในลำคอ ดิ้นสิ ร้องอีกสิ มันดี ดีชิบหายเลยวะ ร่างน้อยๆทิ้งลงกับพื้น เปื้อนฝุ่นเปื้อนเลือดน้ำตาแห้ง กลางคาแก้มเขานั่งลงข้างๆศพ เอียงคอมองเหมือนดูผลงานศิลปะ สูดลมหายใจยาว แล้วหัวเราะเบาๆในลำคอเหมือนปลดปล่อย มันเหมือนทุกอย่างอยู่ในกำมือกูแล้ว สามวันต่อมาศพของน้องแก้ม ถูกพบในพงหญ้าข้างรางรถไฟ มือของเธอยังจิกดินแน่นเสื้อสีชมพูขาดวิ่น มีเพียงกระเป๋าเป็ดเหลืองที่ยังพอระบุตัวตนได้ แม่ของเธอล้มทั้งยืนเมื่อเห็นร่างลูกน้อย เสียงร้องไห้นั้น ไม่ใช่เพียงเสียงของคนเสียลูก แต่คือเสียงของหัวใจที่ถูกบีบ จนแตกละเอียดการจับกุมมนตรี เป็นไปอย่างรวดเร็ว หลังหลักฐานบ่งชี้ชัด แต่สิ่งที่ทำให้สังคมต้องผงะ คือคำสารภาพของเขา เขาเคยข่มขืนเด็กมาแล้ว ไม่ต่ำกว่าสิบคน และฆ่าอย่างน้อยสี่ราย แต่ทุกคำพูดของเขาไม่มีแม้แต่รอยสำนึก ผมมันแบบนี้แหละ แก้ไม่ได้หรอก พวกเด็กๆมันน่ารักไง แต่มันต้องกลัวผมด้วย มันถึงจะมัน ศาลพิพากษา ประหารชีวิต แต่คำรับสารภาพทำให้โทษถูกลดเหลือ จำคุกตลอดชีวิตมนตรี ถูกพาตัวออกจากศาลในชุดนักโทษเขาเดินผ่านพ่อแม่ของเหยื่อ ไม่ก้มหัว ไม่หันมอง ไม่มีแม้แต่แววตาแห่งความเสียใจ มีเพียงรอยยิ้มมุมปากเบาๆราวกับเขาชนะ แต่สิ่งที่ไม่มีวันถูกลบไปได้ ไม่ใช่แค่ร่างของเหยื่อ แต่คือเสียงร้องสุดท้ายที่ไม่มีใครได้ยิน และความเจ็บปวดของพ่อแม่ ที่ยังตื่นขึ้นทุกคืน พร้อมคำถามว่า ลูกเราทรมานแค่ไหนก่อนหมดลมหายใจ